นะ ที่จะเล่นวิศวะน้อยค่ะ นะ สวัสดีค่ะ จะเล่นวิศวกรน้อยค่ะ เดี๋ยวจะตรงนี้ให้ ตัวไอตรงนี้ให้ตัว ไอตรงนี้ จุดตัวทีมาอยู่ตรงนี้ และจุดตัวทีอยู่ตรงนี้ด้วย ตัว L อ่ะ โล่งแซง มันต้องใส่แบบนี้ และตัว L ตัวนี้ก็ต้องใส่ข้างล่าง แบบนี้ แต่ตัวแซสองตัวแล้วก็ใส่ตัวแซตรงนี้และอีกด้านหนึ่งก็ต้องใส่ตัวแซอย่างแบบนี้ ป้าเยอะมาเสียค่ะ ไปเป็นเลเวล2เลเวล2นี่เสร็จ เสร็จ เขาสอบเอเสร็จเตอร์ ครับ ช่วย ป้าเลือกทูเสือขา ต่อไปเป็นเลเวล2 เลเวล3 เลเวล3 เลเวล3ไม่ ด้วยเองเลย ด้วยค่ะ นึกว่าจะเปลี่ยนใจนะ นะ นะ นะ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 ตัวแรกอีกตัวหนึ่งแล้วนะนะนะ นะนะนะ นะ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 ตัว L ตัวหนึ่งนะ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  ป๊าเลเวล3เสือค่ะต่อไปเป็นเลเวล4 มา เลเวล4สินะคะต่อไปเป็นเลเวล5 5 5 มาเลเวล5สินะคะต่อไปเป็นเลเวล5 5 5 เลเวล5สินะคะต่อไปเป็นเลเวล6น่าจะตัว แย่จะกลัว น่าจะกลัว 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 ดูน่าจะกลัว อยู่น่าจะกลัว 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 ขอบคุณ ลูน่าอัคว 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 เอาล่ะแต่ตัวที่สุดท้ายแล้ว เริ่ม มาเลเวล 6เสร็จนะคะต่อไปเป็นเลเวล 7 เลเวล 7ใส่ตัว I ตรงนี้ก่อน และใส่ตัว I ตรงนั้น ใส่ตัวที่อยู่ใหญ่ติดกับตัว I ตัวที่อันนึงก็ต้องติดอยู่ตัว I เหมือนกัน และตัว O เดี๋ยวก่อนนะตัว L เนี่ย ก็ต้องใส่ตัว Z ก่อน ใส่ตัว Z ให้มันดีๆก่อน นี่แหละ ต้องเหลือตัว Z ตัวหนึ่งแล้ว เอาล่ะ ที่นี่ก็เรียบร้อย เอาล่ะที่นี่ก็เรียบร้อย เหลือตัว L ตัวสุดท้ายแล้ว เอาล่ะ มาเลเวล 7สิละคะ เฮ้
เก่งจังเลย